ฝนตกแดดออกนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วเสือพาไปก็ขุดหลุมอยู่จะขุดเพื่อจะทำเต็นท์นะคะ ตอนนี้ฝนก็ตกหนัก โอ้โห ฝนตกแดดออกนะคะ ว้าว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 ฝนตกแดดออก โอ้โห ดูสิพี่น้องฝนตกแดดออก โอ้โหหลังคาแทบพังนะคะ ฝนตกแดดออก ตอนนี้ก็ฝนตกนะคะ ฝนตกแดดออกนะคะ อันนี้ก้อนฝนอยู่ตรงนี้นะคะ ก้อนฝนนะคะ อดิศรกลับบ้านแล้ว อดิศรกลับบ้าน ฝนตกแดดออก เอาที่กันฝนให้ลูกค้า ฝนตกแดดออกนะคะ ว้าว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 ฝนตกแดดออกพี่น้องยายยืนตากฝนอยู่นะตอนนี้นะคะ ดูภูเขานะคะ ฝนตกอย่างแรงนะคะ ตอนนี้นะคะ เมฆสวยงามมากแต่นี่มีเมฆฝนอยู่อันเดียวนี่นะคะนี่ อันนี้คือฝนตรงนี้นะคะ ตก เสือพาไปก็ทำตากฝนเลยนะคะ ทำแข่งกับฝนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ อ้าวทำไมไม่เข้าร่ม ไม่เข้าร่มอ่ะ ทำแข่งฝนเลยเหรอ ตอนนี้กำลังทำหน้าบ้านนะคะ ไปเอาอะไร ฝนตก ฝนตกแดดออกนะคะ ง่วงนอนไม่ได้ยายง่วงนอนจังเลย ฝนจะตกนี่เอง ไปเอาอะไร
มันตัด มันยาวไป
ตัดทางโน้น ตัดทางโน้น ทางเล็ก วัดดูก่อนว่าจะเอาสูงขนาดไหน อันนั้นมันแตก แตกปลายไง ก็ตัดทิ้ง โอ้ ตัด เออ โอเค โอเค
มันสวยกว่าไง
ใช่ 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 ตัดตรงที่มันแตกอ่ะ ตัดตรงนั้นเลย ตรงข้อมือ เออ ตัดตรงนั้น เออ โอเค ตัดตรงนั้นแหละ ตัดก่อนสิ ตัดก่อนพอดีเลย ตัดตรงนั้นแหละ ตัดข้างบนนะ เอาข้อมันไว้ มันจะได้ไม่แตกอีก ตะปูมี เคาะออก
นี่เดี๋ยวให้เขาออกตัดก่อน
อันนั้นตัดข้อตรงมือจับ ตัดข้างล่าง เออ ตรงมือ เท่ากันเลย ต่ำไปมันจะแตก เหลือไว้หน่อย ต่ำไปมันจะแตก ทำตากฝนเลยนะคะ ทำแข่งกับฝนเลยไม่ยอมหยุดนะคะ ฝนตกแดดออกด้วยนะคะ นี่เห็นไหม เสียงฝนตกดังแรง ฮะ โอเคนะคะ กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ